เอาเอารวมรวมไหมครับพี่ รวมไหมครับ
นี่นะคะ เป็นหม้อเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นผักรวมนะคะ แล้วก็มีใส่ผักหวานด้วย อันนี้คือจะเป็นชุดละห้าสิบบาทนะคะ
เราแกงเราจับใส่หม้อสีเลย
ค่ะ
พอเสร็จหม้อนี้เราก็ใส่ก่อนไปเลย
ค่ะ น้ำซุปนี่คือเราทำมาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมคือ
ค่ะ ก็
ปรุงมาแล้วครับ
อ่าค่ะ
ปรุงปรุงมาจากบ้านแล้ว
เพื่อความไวใช่ไหมพี่
ครับผมเรามาใส่แค่พริกเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อย
อ๋อ โอเคค่ะ
Channel
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนัดเปิดท้ายรถไฟเจริญทรัพย์นะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับร้านแกงเลียงผักหวานนะคะ เพื่อสุขภาพแกงสดนะคะ ชุดละห้าสิบบาทนะคะ อ่า อันนี้ป้ายจะอยู่สูงหน่อยนะคะ สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ
ครับผม
กำลังทำนะคะคิว ที่นี่เปิดร้านกี่โมงคะพี่
ผมก็เปิดประมาณสี่โมงครับ
สี่โมงเย็นนะคะ
ใช่ครับ
ถึงประมาณกี่ทุ่มพี่
ประมาณสามทุ่มอ่ะสองทุ่มครึ่งอ่ะครับ
อ๋อ ประมาณนะคะ
เพราะว่ามันเขาให้เขาให้เก็บไง
เคอร์ฟิวเนาะพี่
อ่าใช่ครับใช่ใช่ได้แล้วครับ
อันนี้เป็นแกงนะคะ แกงทีสาม สามกระทะเลยนะคะ สามหม้อเนาะพี่
สามหม้อครับสามหม้อถ้าถ้าลูกค้าเยอะก็สามหม้อแกงทีเดียวไปเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ เป็นแกงเลียงผักรวมใช่ไหมพี่
เป็นเป็นแกงเลียงผักหวานครับ
เป็นเห็ด อ๋อ ผักหวาน
แกงเห็ดแกงเลียงแกงเห็ด
อันนี้ชุดชุดนี้เท่าไหร่พี่
ห้าสิบครับผม
อ๋อ ห้าสิบ ที่นี่เปิดขายวันอะไรมั่งพี่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม
อ๋อ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
สามวัน
ที่นี่มีสามวันนะคะ มีราคาตั้งแต่เท่าไหร่มาคะพี่
มันก็
เขาจะ
ห้าสิบขึ้นไปครับผมมันจะเป็นชุด
อ๋อ อ๋อ เป็นชุดชุดละห้าสิบขึ้นไปนะคะ
ชุดใช่ใช่ครับครับ แต่ถ้าใครจะสั่งพิเศษก็หกสิบ
อ๋อ
หกสิบเจ็ดสิบ
ครับ ค่ะ มีพิเศษด้วยนะคะ หกสิบเจ็ด
แต่ถ้าไปแปดสิบก็เอาสองถุงไปเลย
อ๋อ <laughs> คุ้มกว่า เป็นเห็ดอะไรอะพี่
เห็ดขอนนะผม
เห็ดขอนแล้วก็
เห็ดขอนเห็ดอ่า เห็ด
นางฟ้าเหรอไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่เห็ดเห็ดออเรนจือครับผม
อ๋อ ออเรนจือแล้วก็
เห็ดนางฟ้า
นางฟ้า
เห็ดออเรนจิ
ก็ออริ ออริจิค่ะ ก็เป็นผักหวาน ไข่มดแดงนี่จะมีเฉพาะหน้าใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อค่ะ
จะเป็นหน้ามันครับ
อันนี้เป็นสูตรน้ำปลาร้าใช่ไหมพี่
เป็นเป็นเป็นปลาย่างครับผมเป็นปลาย่างครับ
อ๋อปลาย่าง
ใช่ครับผมมันจะออกกลางๆไงครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าบางบางคนเขาจะไม่กินปลาร้า
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าถ้าใครอยากใส่ก็ไปใส่ใส่ใส่เองได้
อ๋อ ใส่เองค่ะ เป็นสูตรปลาย่างนะคะ
ครับผมปลาย่างมันจะออกแบบคนภาคกลางกินนะครับผม
ค่ะ
เผ็ดน้อยหนู
ถุงใหญ่ๆกันเลยนะ อันนี้ห้าสิบเหรอคะ
ครับผมอันนี้เขาเอาแต่เห็ดกับผักหวานครับผมมันเลยแบบ
อ๋อ
ถุงมันจะออกเล็กๆหน่อย แต่ถ้ารวมเนี่ยก็
ใหญ่
ใหญ่ๆครับผมเพราะว่าอันนี้เอาแค่เห็ดกับผักหวาน
โอเค ค่ะ
เลือกได้ครับผม
เอาแกงเห็ดอันนี้อย่างเดียวค่ะใส่น้ำปลาร้าด้วย
ของพี่เอารวมเนาะ เผ็ดไหมครับ
เผ็ดน้อยจ้ะ
ผักรวมไหมครับ
ผักรวมใส่ผักอย่างละนิดพอนะ
เอาเอารวมรวมไหมครับพี่ รวมไหมครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นผักรวมนะคะ แล้วก็มีใส่ผักหวานด้วย อันนี้คือจะเป็นชุดละห้าสิบบาทนะคะ ขายดีนี่สามเตาเอาอยู่เหรอพี่
เอาอยู่ครับผม
อ๋อ เอาอยู่นะคะ
รอครับผมถ้าเกินนั้นก็ต้องรอ
อ๋อ
เอาไปครับ
<laughs> ลูกค้ารอได้พี่
มันแป๊บเดียวครับผม
อ๋อค่ะ
ว่ามีสามหม้อเราแกงเราจับใส่หม้อสี่เลย
ค่ะ
พอเสร็จหม้อนี้เราก็ใส่ต่อไปเลย
ค่ะ เป็นแกงเห็ดรวมนะคะ เป็นสูตรสูตรน้ำปลาย่างนะคะตัวนี้ อันนี้คือน้ำซุปหม้อใหญ่เลยนะคะ น้ำซุปนี่คือเราทำมาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมคือ
ค่ะก็
ปรุงมาแล้วครับ
อ่าค่ะ
ปรุงปรุงมาจากบ้านแล้ว
เพื่อความไวใช่ไหมพี่
ครับผมเรามาใส่แค่พริกเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อย
อ๋อโอเคค่ะ อันนี้มีฟักทองฟักทองด้วยนะคะมีผักด้วย
ใช่ครับผม มีบวบมีฟักทองผักผักหวาน
ค่ะ ห้าสิบบาท เห็ดวันหนึ่งนี่ใช้กิโลพี่เยอะไหม
อย่างละสี่ห้าโลครับครับผม
อย่างละอย่างละสี่ห้าโลนะคะถ้าขายดีๆอ่ะ
ใช่ครับผม
อ๋อถ้าขายดีๆก็สี่ประมาณสี่ห้าโล
ก็ลงทุกวันแค่แค่นี้
แค่นี้อ๋อแค่หมดใช่ไหมคะ
เห็ดสี่อย่าง เห็ดสี่อย่างอย่างละสี่โล
ค่ะ
มีแบงค์เล็กไหมครับ
อันนี้ใส่ใบอะไรพี่
ใบแมงลักครับ
อ๋อใบแมงลักนะคะ
มันมันจะได้หอม
ค่ะ ใหญ่ๆกันเลย
เลือกเลยจ้าเลือกเลยครับ
ห้าสิบบาท
ผมครับ
ไหมคะลูกค้า
ได้ไหมครับพี่
ค่ะรสชาติเป็นไงพี่ อ๋ออร่อยเลยแซ่บเลยใช่ไหมพี่โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังมีขายที่อื่นไหมพี่มีตลาดอื่นไหม
มีมีครับผมอ่าจันทร์ถึงวัน พฤหัสขายอยู่โต้รุ่งครับโต้รุ่งแก่งคอย
อ๋อมีโต้รุ่งแก่งคอยนะคะจันทร์ถึงพฤหัส
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อค่ะเป็นตลาดเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันมันมันเป็นโต้รุ่งครับผม
อ๋อเป็นโต้รุ่งอ๋อเป็นช่วงเย็นๆนะคะ
โต้รุ่งสองทุ่ม เอาเอารวมรวมไหมครับ
อ่านี่สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาแกงใส่อะไรนะคะ
ใช่ครับผม ไม่ไม่กินผักอะไรไม่กินเห็ดอะไรบอกได้ครับ
บอกได้เลยค่ะ
ให้เยอะผม
เผ็ดไม่เผ็ดนี่บอกได้เลยนะคะ
ครับผมให้เยอะให้ตามหน้าตาด้วย
ค่ะ ตามหน้าตาพ่อค้าเลยนะคะ สามหม้อนะคะ
ได้ได้แล้วครับพี่
พี่เขาฝากร้านหน่อยนะคะค่ะ
อ่า ฝากร้านนะครับผมใครมาทางรถไฟสระสระบุรี
ค่ะ ค่ะ
แวะได้ครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดสี่โมงครับผม
ค่ะ ค่ะ ที่ร้านแกงเลียงเลยนะคะ
ร้านแกงเลียงครับผม
ค่ะ
มีร้านแกงเลียงมีมีหลายร้านครับผมเดินดูครับผมแต่ถ้ามาแกงเลียงได้เยอะครับผม
ค่ะ แต่ร้าน แต่ร้านนี้คือเด็ดสุดนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ครับผม
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ